พุงตึงมากเลยน้องนางแม่แม่ดูพุงสิคะ แน่นดึบเลยดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ แม่แม่ยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้น้องนางมาเดินเที่ยวเดินเล่นค่ะ แม่แม่ยามเย็นๆนะคะ ก็จะมีพี่ช้างเขาเดินกันหลายเชือกอยู่ค่ะ ออกกำลังกายยามเย็นด้วยกันนะคะ นี่ พาเดินเล่นแต่ก่อนก็เดินคน เอ้ยไม่ใช่เดินคนเดียวขออภัยค่ะ แต่ก่อนก็เดินกับพ่อแสนนะคะ เดินกับพ่อแสน ไปไหนมาไหนกับพ่อแสนสุข แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงน้องนางในบริบทที่ให้เขาโตขึ้นนะคะ โตขึ้นในที่นี้คือ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง โตขึ้นแบบว่าเป็นสาวขึ้นนะคะ แม่แม่รู้จักพึ่งพาตัวเองนะคะ รู้จักพึ่งพาพ่อควานนะคะ ไม่ ไม่แบบว่าพึ่งพาพ่อแสนจนเกินไป เพราะว่าในอนาคตต่อไปน้องนางก็ต้องโตเนาะแม่แม่นะคะ <laughs> ไปค่ะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแม่แม่ มันไม่ได้ร้อนมากนะคะ มันเหมือนจะพายุนะคะ เหมือนจะแบบว่ามีพายุมาเลยค่ะแม่แม่ ประมาณนั้นเลยนะคะวันนี้ ลมมาแบบลมเหมือนลมพายุมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ฮะ <laughs> พุงตึงมากเลยน้องนางแม่แม่ดูพุงสิคะ แน่นดึบเลยดูค่ะ โอ้ยเวลาเดินก็พุงกระเพื่อมไปด้วยนะคะ นี่ ตายเลย พาน้องมินนี่เดินเล่นยามเย็นทุกวันนะคะ แม่แม่ ตอนเช้าบางทีพ่อกับแม่ธุรธุรกิจเยอะมากนะคะ <laughs> ไหนจะน้องพราวไหนจะตัดหญ้าไหนจะเก็บอืดอืดไหนจะทุกอย่างเนาะแม่แม่ตอนเช้าเวลามันกระชั้นชิดนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เดินในช่วงเช้า ถึงแม้เวลาเดินก็เดินใกล้ๆนะคะ พอยืดเส้นยืดสาย แต่ช่วงเย็นนี่ก็จะเดินไกลหน่อยค่ะ แม่แม่อ่าให้น้องได้แบบว่าผ่อนคลายนะคะ ให้แบบว่าได้ยืดเส้นยืดสายเยอะๆนะคะอ่าเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องนะคะ เจอเพื่อนรักต่างสายพันธุ์พุงแน่นมาก <laughs> ดูค่ะข้างหน้าน่ะ ครึ้มเลยนะคะแม่แม่ ช่วงนี้เขาว่าพายุเข้าประมาณ เอ่อ สองสามวันนะคะ ไม่เอาไม่เอาน้ำสกปรกลูกไม่เอา ต้องมาทางนี้ ตรงน้ำขังนะคะแม่แม่ ไปกันเลย บรรยากาศวันนี้ค่ะ ครึ้มเลยค่ะ ฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะแม่แม่ หนูคิดว่าถ้าไม่ตกเย็นนี้ก็คืนนี้มาแน่นะคะสำหรับพี่ฝน แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งมานะ <laughs> ขอให้น้องนางเดินเที่ยวเดินเล่นก่อนนะคะ พี่ฝนฮึบไปก่อนเด้อ ฟ้ามืดตึ๊ดตื้อเลยแม่แม่ เบิ่งค่ะทั้งพี่ ฟ้าเป็นน้ำเลย อืม ฝนจะตก